ไม่ถอดเสื้อเลยอ่ะ
โอมโอม
เห็นโอมถอดเสื้อแล้วกูก็อยากถอดด้วย
เอาไว้ แม่งเอ้ยเล่นเองก็ได้สัตว์
เขิน
ถ่ายวิดีโออยู่
เสร็จแล้วบอก
เออ เข้าตา โอ้รำคาญเสื้อว่ะถอดเสื้อดิ
ถอดเลยถอดเลย
ดำน้ำด้วย
กันไหมเนี่ย
กัน
กันอยู่ใช่ไหม
เออไม่กันกูซื้อให้เขาใหม่ไม่ยากหรอก
ดำน้ำ
ดำเลย
ของใครเนี่ยเอ้ยทำไมมันดับอ่ะ
มันเป็นจอดับเฉย
อ๋ออันนี้คือเลงเลยใช่ไหม
เออ กดตรงชัตเตอร์ครั้งนึงก็ได้ เออ นึกอยู่ป่ะนึกขึ้นป่ะเออดำเลย
ได้นะ ได้ใช่ไหม
ทำยังไง
จะให้ทำถ่ายมุมไหน เจ๊ดำน้ำหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อน เจ๊กับไปนะ เจ๊กับไป
ไปบอกเอาทำไมกู
หนึ่งสองสาม
เห็นอะไรไหมอ่ะ
ฮะ ไม่รู้พี่ก็พยายามมองอยู่ก็ไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวฝั่งนี้
ดำน้ำนี่มันต้องไล่อากาศออกจากปอดใช่ปะ
ฮะ
เดี๋ยวมาใต้น้
ถ้าจะดำแบบไม่ลอยมันต้องไล่อากาศออกไปใช่ปะวะ
ใช่ มันก็ลงไปเลย เอา
ำเอายัง หนึ่งสองเอายังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีใครจะดำอีกบ้างมามามา
ไปเลยไปเลยไปด
เอายัง
เดี๋ยวเทสก่อนนะ ประมาณนี้โอเค ใครจะเข้ากล้องมาเร็ว
อันนี้คอดีมันกว้างอยู่เกลือมันกว้างอยู่
ๆเอาทางนี้ทางนี้ โอ้ย้อนแสงย้อนแสงเดี๋ยวมาทางนี้ โอเคทางนี้ไม่ย้อนหน้าใสหน้าใส
ใส เห็นหมดทุกคนเนาะ มุดใต้น้ำนะ เอาใต้น้ำ
ต้องลืมตาไหม
ก็ action อะในน้ำ action action
เอายัง
มีใครจะเล่นด้วยบ้าง
พร้อมแล้ว
เออ
มาเร็ว เอาเต็มเต็มยิ้มยิ้ม
เอายัง
เอาเด้อเอาเด้อ ขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิดนึง
โอ้ยขยับจะได้กับอีเกี้ยวอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ โอเค <laughs> อ้าวนับหนึ่งสองสาม
กล้องไม่มองไม่เห็นกล้องวะ
<laughs>
ไม่ไม่มองพวกมึงลง
เค้ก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 ลองถ่ายรูปลอง test รูปก่อนอยากลอง test รูปก่อนว่าดำไปแล้วมันจะเป็นมุมไหน
กูต้องลืมตาไหม
ลืมดิแล้วก็ action ไง